สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้ยมื้อนี้ตื่นสวยพี่น้องเอ้ย เพิ่นยามใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้า เมื่อหลังอีกสองสามหลังบ่บัดนี้
ครับ
ติดบ่นี่ครับ
นี่แหละครับ
โอเคครับโอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาครับ เบิ่งได้พี่น้องกุ้งเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง พอได้อยู่เด้อครับพี่น้อง นั่นเห็นบ่ โอ้ได้การได้การได้การครับนะครับ โอ้เปิดร้านเปิดล่วงแล้วก็ลืมพ่อว่าเออแฟนว่าคือบ่ไปเบิ่งเป็นยามกุ้งบอกว่าซั่นเอ้ยผมฝ่าวดิ่งมากเลยครับพี่น้องครับเออกับรายการช่อง YouTube แดกจังเดียวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาเบิ่งเป็นยามกุ้งเอา อะไรนะ
ปลาซิว
โอเคปลาซิวเอา ปลาซิวส่วนแสงบ่ ปลาซิวครับปลาซิวก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง พยายามมาได้เบิดแล้วล่ะ ในดอกมื้อนี้ครับได้หมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่ เอาในป่าอย่างน้ำ บ่มีป่ามีแต่กุ้งอย่างเดียวครับพี่น้อง
ว่าแล้วพ่อใหญ่ต้องลืมแท้ว่าครับกุ้ง
โอ้ย
กุ้งครับกุ้ง
ลืมลืมแล้วก็เจ้าของเปิดร้านเปิดร้านแล้วแล้วเปิดร้านแล้วก็ เมียว่า เจ้าบ่ไปยามกุ้งกับเพิ่นบ่ซั่นแม่มันยังว่าฟ้าวดิ่งมากเลยนี่ ปกติแล้วเลยครับมื้อนี้สวยแล้วครับมื้อนี้ตะเวนขึ้น แล้วแต่ธรรมดาเพิ่นได้ขายแล้วครับป่านนี้ครับ ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ก็น้องว่าเนี่ยครับที่ผมมาถ่ายมาทับหนูว่าเนี่ยแหละครับ ครับสวัสดีครับมาสวยพี่น้องมื้อนี้ลืม เปิดร้านเปิดดวงแล้วครับ แปลงนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปก็ลืมไปครับเฮ็ดเปิดร้านแล้วกับแฟนบอกว่าคือบ่ไปยามกุ้งอ้าวลืมครับลืมครับ มาคือเก่าแล้วครับ ช่องแดกจังเดียวได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งกัน อ่าเพิ่นจะได้หน่อยหลายทำใดไปเบิ่งผลงาน ตุ่มเต็มอาญะสินครับพี่น้อง ลืมมื้อนี้ลืมครับ
เต็มตุ่มเลยพี่น้องเอ้ย
เต็มตุ่มครับโอ้มื้อนี้ย่างหมานพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับครับครับบัดนี้ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเพิ่นเด้อครับเด้อเฮาตามไปเบิ่งไปพี่น้องไป ไปบัดนี้ โอเคครับ สรุปผลงานพี่น้อง ตามมาบ้านเพิ่น จักหลังแล้วนี่สองหลังบ่
สอง
โอ้โห ตามมาเฮียนเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลงานเพิ่นว่านไหนถุงว่านนี่
หวานได้หาถุง
อ่าหกถุงเนาะ
จ้ะ
พอได้ใส่ครับพอได้นั่น อยู่บ้านอยู่ซอง
มือติดหลายก็ติด มือติดหน่อยก็ติด
อืม
ปลาซิวน้ำ
อืม แต่ที่ผมเอาเด้อ
จ้ะเอาไปใส่อีแงบ
ผมยินบ่
ครับ
คือเก่าล่ะเจ้าฮู้จักกันตัว
ครับมีสามหลังว่าปลาซิวติดอยู่
อืม
ที่ว่ายกให้เบิ่งน่ะ
อืม
อื่นบ่มีเลย
ไม่อีหยังเพิ่น
ครับสวัสดีครับ
กันเบ็ด
มาเบิ่งผลงานพี่น้องอันนี้ตุ่มปลาซิวบ่นี่ได้ปลาซิวด้วยครับตุ่มนี่ อันนี้ปลาซิว อันนี้เทศเลยครับอ่า ปลาซิวอันนั้นกุ้งนะครับอันนี้งานกระเจ้า
ใส่น้ำกัน
โอ้อันนี้ก็ปลาซิวด้วยครับ พอดีเลยครับพี่น้องจะได้มีเงียไปใส่ ตุ่มกบหมดแรงนี่ นี่นะตุ่มกบหมดแรงได้ได้งานแล้วครับบัดนี้ เอามีกุ้งอยู่ด้วยน่ะนะเก็บเอาเด้อกุ้งน่ะนะ
กูก็บ่เจ็บหรอก
อืม
กูบ่หลาย
ได้อยู่พี่น้อง ถุงละสิบเอ้ยถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้องได้ย่างหลายจงจริงครับ บ่ต้องทายหนาหรอกเนาะที่สิทายหนานั่นบ่ อ๋อนี่ครับถุงละสิบบาทลงตามเลย ครับบัดนี้ถุงบักแยงเด้อพี่น้องเด้อถุงละยี่สิบบาทโคตรคุ้มเดี๋ยวผมเอาถุงนี้เด้อครับ
จ้า
ผมเอาถุงนี้เลยจังปลาซุงปลาซิวน้ำเดี๋ยวจะไปเอาตังค์ครับผมอยู่บ้าน โอเคครับ
คือเวลาเขาไปใช้ก็บ่เห็น
สวัสดีครับ สรุปผลงานได้หลายเติบได้อพี่น้องเด้อ ได้หลายเติบกุ้งมื้อนี้เพิ่นสิได้ไปขายแล้วครับเดี๋ยวผมจะได้เข้าบ้านนะครับ ไปเปิดร้านก็เปิดแล้วไปเฝ้าร้านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ากดถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ได้พี่น้องกดกระดุงกระดิ่งนำเลยครับมันจะไปหาพี่น้องดอก เพื่อเป็นกำลังใจการที่การสร้างครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะไปขายเพิ่นแล้วเพิ่นจะบรรจุใส่ถุงนะครับครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ